ยู่ยี่ อลิสา สละโสดแล้ว หวานใจเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานฉลองวันเกิดวัย 51 นับเป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ข่าวดีของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับการประกาศสละโสดอย่างเป็นทางการของอดีตซุปเปอร์โมเดลชื่อดังยู่ยี่ อลิสา อินทุสมิท เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ใช้พื้นที่บนช่อง TikTok ยูยีแชร์คลิปวิดีโอซึ่งเผยให้เห็นช่วงเวลาดีต่อใจในตอนที่คริสหรือพี่หมีหนุ่มคนรักทำเซอร์ไพรส์ใหญ่ด้วยการคุกเข่าขอแต่งงานพร้อมมอบแหวนตีตราจองขณะกำลังทำคลิปฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุ 51 ซึ่งภาพที่ปรากฏในคลิปวิดีโอดังกล่าวนอกจากจะเผยให้เห็นบรรยากาศแห่งความรักรอยยิ้มและอาการเขินอายที่ชวนให้รู้สึกใจฟูอย่างที่สุดแล้ว ทางด้านพี่หมีก็ยังได้กล่าวคำสัญญามอบให้แด่ยู่ยี่ อลิสาว่าที่คู่ชีวิตด้วยว่าอยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะพี่หมีจะดูแลเอง ทำเอาสักขีพยานคนพิเศษอย่างป๋าต๊อบปติญญาและปีใหม่สุมนรัตน์ที่เฝ้ามองความรักของคนทั้งสองถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ก่อนจะเอ่ยปากชวนให้ยู่ยี่และพี่หมีมาจดทะเบียนสมรสในวันเดียวกันอีกด้วย